ว้ายทำไมเหมือนของฉันเลยคะเหมือนของฉันที่ยายซื้อให้อะค่ะ เป็นรูปปลาหมึกเหมือนกันเลย สีก็เหมือนกันน่ะ นี่มันของฉันนะเจ๊ซื้อมาให้เหมือนกันไง จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ฝนใกล้จะตกแล้วนี่นามืดครึ้มแล้ว อ้าว ใครมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะหน้าบ้านเดี๋ยวหน่อยใครมานะ นั่นใครอ่ะ ใครมายืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายเฟิสซี่เองค่ะ วันนี้เฟิสซี่จะมาเยี่ยมคุณยาย
โอ้ฟอสซี่ วันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะลูกนะยายจำไม่ได้เลยแหมนึกว่า นางงามจักรวาลที่ไหนมายืนอยู่หน้าบ้านยายโอ้โหสวยจังเลยวันนี้คิดยังไงเนี่ยลูก
อ๋อพอดีว่าวันนี้เฟิสซี่อารมณ์ดีเป็นพิเศษอะค่ะเฟิสซี่ก็เลยอยากแต่งตัวสวย
โชคดีจังเลยฟอสซี่ลูกวันนี้มาก็ดีแล้วแหละยายซื้อ Popit ฝากไว้ตั้งหลายวันแล้วว่าจะให้ฟอสซี่ลูกยังไม่ได้ให้เลยพอดีเลยวันนี้มาโชคดีจังเลยวันนี้ลูก
นะคะคุณยาย เฟิสซี่อยากเล่นนะคะขอดูหน่อย
เดี๋ยวคอยแป๊บนึงนะเดี๋ยวยายไปเอามาให้เดี๋ยว
อ๋อเฟิสซี่แกจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะแกล้งแกให้เข็ดเลย ยายนี่น่ารักจริงๆเลย พอเราไม่มาก็ยังจะนึกถึงเราอีก พอวันนี้เรามาก็ให้ของเล่นเราใจดีจังเลยเนี่ย ป๊อปอิทก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เฟิสซี่อย่ามาตามให้ไปกินข้าวอ่ะ อ๋อได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ เฮ้ยหิวพอดีเลย นี่ไง โอกาสดีซะแล้ว ฝีมือคุณยายนี่อร่อยเหมือนเดิมเลยเนี่ยคราวหน้ามากินอีกดีกว่า ว้าย ป๊อปอิทกูฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้ยคุณยายอุตส่าห์ซื้อให้ งั้นเดี๋ยวไปทำเฟิร์สดีกว่า เฟิร์สเห็น Popit ของฉันไหมอ่ะ เมื่อกี้มันตั้งอยู่บนโต๊ะอันน่ะ มันหายไปไหนไม่รู้ ฉันไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้ได้เห็นหมาจรจัดตัวหนึ่งเดินไปมาไปมาแถวนี้ มันน่าจะคาบไปแล้วมั้ง ว้ายจริงเหรอ คุณยายอุตส่าห์ซื้อให้ฉัน งั้นไม่เป็นไรนะ เธอเล่นกับฉันก็ได้ ฉันก็มีเหมือนกัน โอเคโอเค ขอบใจนะมากนะเฟิร์ส อ้าวเฟิร์สซี่มาสิมาเล่นด้วยกันว้ายทำไมเหมือนของฉันเลยคะเหมือนของฉันที่ยายซื้อให้อะค่ะ เป็นรูปปลาหมึกเหมือนกันเลย สีก็เหมือนกันน่ะ นี่มันของฉันนะเจ๊ซื้อมาให้เหมือนกันไง จะได้ไม่ต้องแย่งกัน งั้นฉันขอเล่นหน่อยนะว้ายนี่มันของฉันหรือเปล่าเนี่ย เห็นมีรอยลิปสติกอยู่ด้วย เฟิร์สนี่มัน Popit ของฉันไม่ใช่เหรอ นี่มีรอยลิปสติกอยู่ด้วยเธอขโมยทำไมอ่ะเอ้าทำไมอ่ะ ฉันจะแกล้งเธอเนี่ยมีปัญหาไหมพอแกล้งมันรู้สึกสบายใจอ่ะ แกล้งฉันเหรอคะ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะ อย่ามาห้ามกับเดียนนะคะ เดี๋ยวก็ตบปากฉี เพื่อนๆจำไว้นะครับ อย่าไปแกล้งคนอื่นแบบผมนะครับเดี๋ยวจะโดนแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย